ครับเป็นประจำทุกๆวันศุกร์นะครับจะพาไปติดตามสถานการณ์น้ำนะครับจากทางกรมชลประทานนะครับโดยศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะติดตามกันเลยครับ จากการที่ศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะ Smart Water Operation Center หรือว่า SWOC ของทางกรมชลประทานครับได้มีการประชุมติดตามวิเคราะห์แนวโน้มสถานการณ์น้ำมาอย่างต่อเนื่องทุกสัปดาห์ผลการประชุมล่าสุดนะครับในรอบสัปดาห์นี้ทางกรมชลประทานครับยังคงให้ความสำคัญกับการบริหารจัดการน้ำโดยเฉพาะในพื้นที่ของลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาที่ยังมีน้ำท่วมขังเป็นหลักครับโดยเร่งติดตั้งเครื่องสูบน้ำนะครับเพื่อระบายน้ำออกจากพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนที่ยังคงได้รับความเดือดร้อนครับ
ในการประชุมวันนี้ติดตามของคณะ ของคณะกรรมการติดตามวิเคราะห์แนวโน้มสถานการณ์น้ำนะครับ ลุ่มเจ้าพระยาคือแนวโน้มดีขึ้นนะครับจุดสังเกตเราที่ท้ายเขื่อนเจ้าพระยาที่เรียกว่า ซี สิบสาม นะครับอัตราระบายที่ สองพันสี่ หน่วยลูกบาศก์เมตรต่อนาที เป็นไปตามที่ทางศูนย์บริการอัจฉริยะได้คาดการณ์ไว้ว่าจะระบายในช่วงวันที่ เจ็ดถึงเก้า นะครับตรงนี้เองส่งผลให้พี่น้องนะครับประชาชนในพื้นที่อำเภอสัพพยาแล้วก็ที่ตำบลโพนางดำนะครับสิงห์บุรีที่อินบุรีและที่อ่างทองบางพื้นที่เนี่ยก็จะคาดการณ์ต่อไปว่าน้ำนะครับเข้าสู่ตลิ่งนะครับในอัตราการไหลที่ท้ายเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยเจ็ดร้อยลูกบาศก์เมตรต่อนาทีนะครับคาดการณ์ว่าวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า พฤศจิกายนตรงนี้ทำให้ พื้นที่นะครับที่อยู่ลุ่มต่ำนะครับบริเวณนะครับแถวโผงเพงบางน้ำจะกลับเข้าสู่ตลิ่งหมดแล้วตรงนี้จะส่งผลให้สถานการณ์นะครับโดยส่วนใหญ่ดีขึ้นยกเว้นสิบพื้นที่ลุ่มต่ำตรงนี้ก็จะมีการระบายน้ำโดยการใช้เครื่องสูบน้ำเข้ามาช่วยท่านอธิบดีก็มีการนัดประชุมเพื่อจะซักซ้อมเพื่อจะหาข้อมูลนะครับสำรวจว่าตรงไหนต้องการเครื่องสูบน้ำเพิ่มเติมนอกจากที่เราสั่งการในเบื้องต้นไปแล้วนะครับได้วางแผนในการสูบน้ำเพื่อพี่น้องประชาชนนะครับในพื้นที่ต่างๆที่ทางสัญจรมีน้ำท่วมเอาน้ำลงสู่ระดับให้ได้